สวัสดีครับ อย่างที่ทุกท่านทราบ สถานการณ์การแพร่ระบาดของ African Swine Fever ในประเทศไทย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแก่สุกร ผู้เลี้ยงสุกร และอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรในประเทศไทย กระทบต่อความมั่นคงทางอาชีพ และมูลค่าทางเศรษฐกิจ นอกจากนั้นในฐานะผู้บริโภค ยังกระทบต่อราคาค่าครองชีพ และความมั่นคงทางอาหาร ดังนั้น MSD Animal Health ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจการเลี้ยงสุกร มองว่าการเลี้ยงสุกรในประเทศไทยในอนาคตจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเลี้ยง จากในระบบของ Weekly System หรือการทำงานรายสัปดาห์ มาเป็นระบบ Batch farrowing เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคระบาด ขอเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมกันครับ อย่างที่เราทราบกัน ณ สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยกระทบต่อผู้เลี้ยงสุกรทำให้เกิดทั้งความเครียด ความกังวล และทิศทางในอนาคตของการเลี้ยงสุกรในประเทศไทย เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันว่ารูปแบบการเลี้ยงแบบ Batch farrowing นี่เราสามารถทำได้ยังไงครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องมาเริ่มรู้จักกันก่อนในระบบของ Weekly System นะครับ ระบบของ Weekly System มีจำนวนทั้งหมด 20-21 ชุดภายในฟาร์ม ซึ่งสามารถแบ่งเป็น 1. ชุดผสม 2. อุ้มท้องมีจำนวน 14-15 ชุด 3. เข้าคอกจำนวน 1 ชุด 4. เลี้ยงลูกจำนวน 3 ชุดเป็นอย่างน้อย และหย่านมจำนวน 1 ชุด เพื่อย้ายในส่วนของลูกสุกรไปที่ฟาร์มภายนอก หรือว่าในยูนิตอื่นภายในฟาร์ม ซึ่งจะเห็นว่าฟาร์มทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็น routine หรือว่าทำเป็นทุกๆสัปดาห์ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสุกรเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนย้ายภายในฟาร์มอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสุกรที่จะต้องเอาเข้ามาทดแทน หรือการย้ายระหว่างยูนิต หรือการย้ายสุกรระหว่างฟาร์ม ดังนั้นในบางครั้งฟาร์มเนี่ยไม่ได้คำนวณจำนวนลูกสุกรที่หย่านมเนี่ยเหมาะสมกับฟาร์มปลายทาง ก็จะเห็นภาพว่ามีการย้ายลูกสุกรเนี่ยหลายครั้งเพื่อให้เต็มโรงเรือนในส่วนของโรงเรือนอนุบาล หรือว่าโรงเรือนแบบ Wean to Finish ดังนั้นสุกรที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของทั้งอายุ ขนาด และการเจริญเติบโต ส่งผลให้ในช่วงเวลาของการขายสุกรขุนจำเป็นต้องดึงในส่วนของตัวเปิด หรือตัวที่มีขนาดใหญ่ภายในโรงเรือนก่อน ดังนั้นการขายสุกรหนึ่งโรงเรือนอาจจะต้องมีการขนย้ายหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งรถขนส่งซึ่งเรามองว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยงมากที่สุด สามารถนำเชื้อโรคหรือว่าไวรัสที่เรากังวลเนี่ยกลับเข้ามาสู่ฟาร์มของเราได้ เมื่อเชื้อโรคที่ปนเปื้อนเข้ามา ก็จะสร้างภาพความเสียหายกระจายภายในโรงเรือนหรือว่าภายในฟาร์มของเรา ดังนั้นเพื่อต้องการลดความเสี่ยง จึงสามารถปรับระบบการเลี้ยงเป็นรูปแบบของ Batch farrowing ซึ่งจำนวนภายในชุดผสมภายในโรงเรือนเนี่ยจะเหลือเพียง 4-7 ชุด โดยเริ่มต้นจากปกติเนี่ยมีสุกรทั้งหมด 20-21 ชุดภายในฟาร์ม เมื่อเราปรับมาเป็นระบบ batch 3 จะเหลือเพียงทั้งหมด 7 ชุดผสม ระบบของ batch 4 จะเหลือเพียงทั้งหมด 5 ชุดผสม และแบบสุดท้ายคือ batch ที่ 5 จะเหลือเพียง 4 ชุดผสม ซึ่งเราจะเห็นรายละเอียดของแต่ละชุดผสม เช่น ในชุดที่ 1 อุ้มท้อง 1 วีค ชุดที่ 2 ก็จะห่างกัน 5 สัปดาห์ อุ้มท้อง 6 วีค ชุดที่ 3 อุ้มท้อง 11 วีค และชุดที่ 4 เข้าคลอด ก็จะเห็นว่าระยะห่างของแต่ละชุดผสมจะอยู่ที่ 5 สัปดาห์ ดังนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยเราก็จะลดความถี่ลง และสามารถจัดการทั้งในตัวสุกรได้ และผู้ที่ทำงานอยู่ภายในฟาร์มได้ ดังนั้นผู้เลี้ยงสุกรคงเกิดคำถามว่า ปกติแล้วแม่สุกรที่ขึ้นคลอดและกำลังหย่านมเนี่ยก็จะกลับมาเป็นสัดหลังจากหย่านมในช่วงเวลา 4-6 วัน ดังนั้นจะต้องจัดการยังไงเพื่อให้เกิดเป็นรูปแบบของ batch farrowing โดยเริ่มต้นจากแม่สุกรที่กำลังหย่านม เราก็เริ่มให้ในส่วนของฮอร์โมนอัลทิโนเจสหรือว่าเลกูเมตเพื่อยับยั้งการกลับมาเป็นสัดบนเล้าคลอด แล้วก็หลังหย่านม และเมื่อสุกรชุดถัดไปเราก็ให้ในเช่นเดียวกัน เพื่อสะสมจำนวนเพียงพอและรอบที่เราต้องการกำหนดในรูปแบบระบบ batch 3 batch 4 หรือว่า batch 5 ดังนั้นจำนวนที่ผสมต่อ 1 ชุดเนี่ยเราก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ดังนั้นจำนวนแม่สุกรที่ขึ้นคลอดก็จะมีจำนวนมากขึ้น ลูกแรกคลอดก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นลูกหย่านมก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และสามารถลงเลี้ยงภายในโรงเรือนที่เรากำหนดเนี่ยเต็มภายในการย้ายเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นทุกท่านคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่ารูปแบบของการเลี้ยงแบบ Batch farrowing เนี่ยสามารถสร้างข้อดีในการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ยังไง ซึ่งเราสามารถสรุปได้อยู่ทั้งหมด 4 ข้อ 1 เลยก็คือการลดการเคลื่อนย้ายของสุกร ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายของสุกรสาวทดแทนที่จะเข้ามาภายในฟาร์ม หรือการย้ายลูกสุกรหย่านมภายในทั้งภายในฟาร์มเอง และฟาร์มที่เป็นปลายทาง ฉะนั้นความเสี่ยงของการย้ายเนี่ยจะเห็นทั้งสองภาพคือการย้ายระหว่างฟาร์มจากภายนอกมาภายในและภายในด้วยกันเองแต่ละยูนิต 2. การแยกพนักงานระหว่างโรงเรือน หรือว่าการจัดการพนักงานระหว่างโรงเรือนที่เราสามารถแยกได้เนื่องจากกิจกรรมภายในฟาร์มเนี่ยไม่มีการทับซ้อนกัน 3. All in all out ซึ่งเป็น keyword ของณปัจจุบันที่เราต้องการจะจัดการให้โรงเรือนต่างๆเนี่ยสามารถเข้าออกสุกรได้หมดออกหมด เพื่อเราล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียต่างๆที่ตกค้างภายในฟาร์มได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 4. ลดความเสี่ยงจากรถหรือยานพาหนะที่มีการเคลื่อนย้ายภายในฟาร์ม ดังนั้นทุกท่านคงมีคำถามว่าถ้าจะต้องการกลับมาเลี้ยงในรูปแบบของ Batch farrowing จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร เราจะมาสรุปให้ได้เป็น 3 หัวข้อหลักๆ ดังนี้ 1. เป้าหมายของการผลิต เป้าหมายการผลิตเป็นหัวใจสำคัญของฟาร์ม ว่าเราจะต้องการผลิตตัวลูกสุกรไม่ว่าจะเป็นลูกสุกรหย่านม หรือว่าสุกรที่ขุนขายเท่าไหร่ 2. จำนวนแม่สุกรในแต่ละชุดผสมในปัจจุบัน เพื่อเราจะได้หาว่าจำนวนที่มีเนี่ยจะต้องมีจำนวนในอนาคตเท่าไหร่ หรือว่าแต่ละชุดผสมเนี่ยควรจะจัดการเท่าไหร่ ซึ่งจะสอดคล้องกับเป้าหมายสุดท้ายคือโครงสร้างโรงเรือนและจำนวนซองภายในฟาร์ม เราจะนำ3ปัจจัยนี้เข้ามาหาว่าระบบของฟาร์มหรือว่าผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยเหมาะสมในรูปแบบไหน โดยที่ MSD Animal Health มีความพร้อมของบุคลากร พร้อมที่จะให้คำแนะนำแก่ผู้เลี้ยงสุกร เพื่อทำให้รูปแบบการเลี้ยงในอนาคตของฟาร์มเนี่ยสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้ และป้องกันโรคและความเสี่ยงจากภายนอกที่ไม่ได้เฉพาะในส่วนของ African Swine Fever เท่านั้น ดังนั้นทางทีมงานก็คาดหวังว่าในส่วนขององค์ความรู้และการสนับสนุนจาก MSD Animal Health เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เลี้ยงสุกรทุกท่าน หากทุกท่านต้องการทราบรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางของ LINE Official Account The Pig Way สามารถสแกน QR Code ด้านล่าง รวมทั้งสามารถติดต่อกับพนักงานของ MSD Animal Health ทุกท่านนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาเสมอครับ ขอบคุณครับ